สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ มีความยินดีพาคุณผู้ชมทุกท่าน เที่ยวชมสวนภูมิไผทครับ โดยมีคุณศิริเพ็ญทองพรมเนียม และคุณพงศธรทองพรมเนียม เป็นเจ้าของแปลงการผลิตครับ ซึ่งตั้งอยู่พื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรครับ และเป็นแปลงการผลิตของเกษตรกร ผู้ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ระบบชุมชนรับรองแบบมีส่วนร่วม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ อาร์ แอล พี จี เอส ครับ โดยกระบวนการรับรองได้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับท้องถิ่นครับ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้แก่ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ นักวิชาการ และผู้บริโภคครับ โดยอาศัยกระบวนการทางสังคมผ่านการมีส่วนร่วมครับ อย่างเช่น ในส่วนของการกำหนดข้อกำหนดเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเอง หรือกำหนดวิธีการในการควบคุมตรวจสอบผู้ผลิต ให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้สอดคล้องกับ สภาพการผลิตขนาดฟาร์ม หรือเศรษฐกิจสังคมในท้องถิ่นนั้นๆครับ หรือกำหนดขั้นตอนกระบวนการให้การรับรองการผลิตเกษตรอินทรีย์ครับ โดยเป็นการเรียนรู้ร่วมกันในการปฏิบัติ หรือฝึกปฏิบัติให้มีความสอดคล้อง สอดรับกับมาตรฐานที่กำหนดร่วมกันภายในกลุ่มต่อไปครับ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ได้ทางช่องทางเพจ Facebook YouTube และเว็บไซต์ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ ครั้งนี้ขอลาไปก่อนและพบกันโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ